วันนี้เราจะมาจัด full มาดริดเอาไว้เล่น Manager ซึ่งถ้าเราดูทีมยอดนิยมเนี่ย ใช่ครับมาดริดอยู่อันดับ สอง แต่ถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งล่ะ แน่นอนครับมาดริดอยู่อันดับ หนึ่ง ส่วนแผนที่ผมใช้ก็คือ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู ผมแนะนำเป็นกูตัว ส่วนมากคนจะใช้ปี แอล เอช อี บี เอส และปี ยี่สิบสอง Lite ซึ่งแต่ละปีราคาไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราไปดู ranking ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย กูตัว แอล เอช จะอยู่อันดับที่ หก กูตัว อี บี เอส จะอยู่อันดับที่ ห้า ส่วนกูตัว ยี่สิบสอง Lite จะอยู่อันดับที่ หนึ่ง ซึ่ง สาม ปีนี้นิสัยเหมือนกันหมดเลย แต่ที่แตกต่างก็คือ โอ วี อาร์ และค่าพลัง สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่งบของแต่ละคน ผมขอเลือกเป็นปี ยี่สิบสอง Lite คู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นวารานกับลูดิเกอร์ แต่ถ้าเราไปดู ranking ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย วารานจะอยู่อันดับ หนึ่ง ส่วนลูดิเกอร์ก็อยู่อันดับ หนึ่ง เหมือนกัน คู่แบ็กจะเป็นเตโอ เฮอร์นันเดสกับคาวาคาว แต่ถ้าเราไปดู ranking ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย เตโอจะอยู่อันดับที่ สี่ ส่วนคาวาคาวจะอยู่อันดับที่ หก กองกลางตัวรับ สอง คน เดวิดอาราบา กับชูอาเมนี่ แต่ถ้าเราไปดู ranking ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย อาราบาจะอยู่อันดับที่ หก ชูอาเมนี่จะอยู่อันดับที่ แปด จริงๆกลางมาดริดมีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นซีดาน มาคอสยูเลนเต้ แบ็คแฮม เอสเซียง คู่กองกลางวอลเวเด้กับโทนี่โค้ชแต่ถ้าเราไปดู ranking ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย วอลเวเด้จะอยู่อันดับที่ สิบสอง ส่วนโทนี่โค้ชจะอยู่อันดับที่ แปด สอง คนสุดท้ายจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดกับเบนเซม่า ซึ่งถ้าซื้อโดมาคือมันขายไม่ออกแน่นอน แต่ถ้าดู ranking ในตำแหน่งกองหน้า โดจะอยู่อันดับที่ สิบห้า ส่วนในปี ยี่สิบสอง ที โอ ที เอส โดจะอยู่อันดับที่ สอง เบนเซม่าจะอยู่อันดับ หนึ่ง ในตำแหน่ง ซี เอฟ ส่วนในปี อี บี เอส เบนเซม่าก็อยู่อันดับ หนึ่ง เหมือนกัน และนี่ก็คือแผนที่ผมจัดไว้ทั้งหมด แต่ว่าถ้ามันมีแค่นักเตะมันก็คงไม่พอ มันก็ต้องมีโค้ชฝึกฝนด้วย อันนี้คือทีมของผมล่าสุด อันนี้ก็เป็นโค้ชฝึกฝนของนักเตะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับกราบขอบคุณมากครับ